ก็สวัสดีนะครับ คลิปนี้ว่า จะมาพูดถึงหนังเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ผมดูใน Netflix นะครับ เรื่องเอ่อ มนต์รักนักพากย์นะครับ ซึ่ง หนังเรื่องนี้กำกับโดยคุณอุ๋ยนนทรีนิมิบุตรนะครับ ก็ผมปกติผมก็หาหนังใน Netflix ดูเป็นประจำนะครับ แต่ว่าหนังเรื่องนี้รู้สึกวันนั้นมันเข้าใหม่นะครับ ก็เลยไปนั่งดู แล้วก็ มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ พระเอกที่กับทีมงานนะครับ ที่เขาเป็นทีมงาน ฉายหนังขายยานะครับ ก็จะเป็นรถเล่นะครับ ขายยาแล้วก็ไปฉายหนัง แล้วก็ขายยาตามสถานที่ต่างๆในประเทศไทยนะครับ เป็นช่วงเวลายุคหนึ่งนะครับ ยุคในหนังเนี่ยผมยังไม่เกิดนะครับ แต่ ผมดูแล้วก็ผมมีความรู้สึกว่าผมนึกถึงสมัยอดีตนะครับ ผมทันนะครับ หนังขายยาเนี่ย สมัยนู้นนะครับ ตอนประมาณสักเอ่อปีสองพันห้าร้อย ยี่สิบสามหรือยี่สิบสี่ไม่แน่ใจผมจำไม่ได้ ตอนนั้นผมอยู่แถวชุมชนหลังวัดช่องนนทรีนะครับ เอ่อ สมัยนั้นเนี่ยคือผม ไม่มีตังค์ไปดูหนังตามโรงหรอกครับ ก็อาศัยดูหนังในเอ่อหนังกลางแปลงนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นหนังที่เขามาฉายที่วัดนะครับ ตอนที่เจ้าภาพเขามีงานศพนะครับ แล้วก็เขาก็จะจัดฉายหนังกลางแปลงนะครับ ผมเนี่ยครับถ้ารู้ข่าวก็กับเพื่อนนะครับ ก็ หกโมงนี่ก็หอบเสื่อหอบหนังสือพิมพ์นะครับ ไปปูนั่งรอแล้วครับ เอาแถวหน้าหน่อย หรือก็เอาแถวที่พอจะนั่งดูแล้วสบายตานะครับ ก็จะไปนั่งกัน ดูหนังนะครับ ก็ไม่รู้แล้วครับว่าเขาฉายเรื่องอะไร หนังฟรีดูอะไรก็ได้ครับ ดูได้หมดนะครับผม หนัง ในในในหนังเรื่องมนต์รักนักพากย์เนี่ยมันจะมีหนังอยู่สองอย่างนะครับ ก็คือหนังล้อมผ้านะครับ แล้วก็หนังขายยานะครับผม สมัยเด็กผมเคย ผมเคยเล่าครั้งหนึ่งผมจำไม่ได้นะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งก็คือหนังล้อมผ้าเนี่ยเขามาอ่ามาเปิดฉายตรงแถวแถว เลย ถ้าสมัยนั้นจะเป็นอะไรนะหัวปลาช่องนนทรีนะครับ เลยไปหน่อยก็จะมีทุ่งกว้างๆพื้นที่กว้างๆนะครับโล่งๆเลย แล้วเขาก็ไปอ่าไปตั้งหนังล้อมผ้าตรงนั้นนะครับ เก็บบัตรผมไม่แน่ใจน่าจะยี่สิบบาทหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าตอนนั้นตังค์ไม่มีแล้วครับ ก็อาศัยคือในในผ้าที่เขาล้อมเนี่ยมันจะมีรูเล็กๆนะครับ บางทีก็ช่วงเขาถ่ายหนังอยู่ ผมกับเพื่อนก็ไปส่องตามรูนั่นนะครับ เออแล้วก็ดู อาศัยดูนะครับ โดยไม่ต้องเสียตังค์นะครับ ประมาณนั้น เอ่อน่าจะเป็นช่วงหลังๆนะครับ หลังถ้าในกรุงเทพเนี่ยน่าจะเป็นช่วงท้ายๆของหนังล้อมผ้าไปแล้วนะครับ ก็หลังจากช่วงนั้นประมาณสักปีสองปีก็ผมก็ไม่เห็นแล้วนะฮะว่าเขาจะมีมา อาจจะมีก็ได้ อาจจะเป็นอยู่ต่างจังหวัดนะครับ พอดีอยู่ในกรุงเทพ ก็ น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมเห็นนะครับ ส่วนหนังขายยาเนี่ย ผมได้ดูตอน ครั้งหนึ่งนะครับ อยู่ที่ชุมชนวัดช่องนนทรีนะครับ มันจะมีลานโล่งๆอยู่จะเป็น เอ่อ ช่วงนั้นก็ มันอยู่ตรงข้ามโรงเรียนอะไรสักอย่างผมจำชื่อโรงเรียนไม่ได้นะครับอยู่หลังวัดช่องนนทรี ก็จะมีที่โล่งๆนะครับตรงนั้นก็เป็นที่จัดพวกเอ่อเป็นที่ทำตลาดนัดนะครับแล้วก็บางทีก็มีลิเกมาเล่นนะครับวันนั้นมีหนังขายยามาเล่นนะครับแล้วก็ เป็นหนังขายยาที่ ไม่ใช่หนังขายยาคือสมัยนั้นเนี่ยมันเป็น หนังส่วนใหญ่จะเป็นไม่ใช่หนังพากย์นะครับเป็นหนังที่มีเสียงอยู่แล้วนะครับแต่วันนั้นที่ผมดูเนี่ยเป็นหนังพากย์นะครับเพราะว่า รู้สึกฟิล์มจะเป็นหนังเก่าๆของชอว์บราเดอร์นะครับพากย์หนังจีน ก็พากย์เหมือนในในในหนังเรื่องมนต์รักนักพากย์เลยนะครับก็คือพากย์ไปนะครับแล้วก็สอดแทรกพวกตลกตามภาษาคนพากย์นะครับคือดูพูดง่ายๆผมดูผมดูไม่รู้เรื่องเลยครับหนังเรื่องนั้นแต่สนุกมากๆเลยเพราะว่า ก็ตลกกับคนพากย์นะครับผม พากย์ไปได้สักประมาณสักครึ่งเรื่องนะครับเขาก็หยุดฉายนะครับแล้วเขาก็เรียกร้องพี่น้องครับมา มียาตัวนี้มานำเสนอนะครับ ผมเป็นเด็กไม่มีตังค์นะครับเราก็นั่งรอนะครับรอว่าเมื่อไหร่เขาจะ ขายยาเสร็จนะครับผมเราจะได้ดูหนังต่อนะครับ หนังก็ดูไม่รู้เรื่องแต่ก็อยากดูต่อจนจบนะครับผมสุดท้ายก็ดูจนจบแล้วครับก็พากย์เหมือนเดิมนะครับคือ เป็นหนังจีนกำลังไปได้นะครับเวลาโดดมาก็จะพากย์ดูว่าโอ้มดเอ็กซ์ซุปเปอร์พันมาแล้วอะไรประมาณนี้นะครับก็ไม่รู้เป็นมดเอ็กซ์หรือเป็นจอมยุทธนะครับ ก็เป็นมุกตลกนะครับที่เขา เอามาพากย์ในหนังเป็นบรรยากาศสมัยก่อนนะครับซึ่ง ก็เป็นอยู่ในความทรงจำนะครับผมนึกทีไรก็รู้สึก ตอนที่ผมดูหนังเรื่องมนต์รักนักพากย์นะครับผมก็รู้สึกว่าเออเราได้หวนความคิดถึงนะครับ ผมเองก็มีโอกาสได้สัมผัสบรรยากาศนั้นด้วยนะครับเพียง แต่ว่าอาจจะเป็นช่วงท้ายๆของ ยุคนั้นแล้วนะครับก็ยุคที่เขาแบบว่าพากย์หนังสดกันนะครับมีนักพากย์เอ่ยมีคนมาขาย ยานะครับเป็นหนังเร่ขายยาอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็พวกหนังล้อมผ้าอะไรสมัยก่อนนะครับก็ ถือว่าเป็น ความทรงจำนะครับสมัยเด็กๆนะครับซึ่ง ก็อย่างน้อยก็เราดูหนังเรื่องนี้แล้วเรารู้สึกว่าหนังเรื่องมนต์รักนักพากย์เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าหวนหวนนึกไปถึงตอนที่เราเด็กๆนะครับผม ก็ ดูแล้วก็รู้สึกมีความสุขดีนะครับ ก็ใครที่อยาก ใครที่เกิดรุ่นเดียวกับผมก็น่าจะ ทันนะครับพวกหนังพากย์หนังเร่ขายยานะครับหนังล้อมผ้าอะไรพวกนี้นะครับก็ ลองไปหาดูนะครับหนังเรื่องมนต์รักนักพากย์นะครับใน Netflix นะครับผม ก็ เป็นอะไรที่ รู้สึกดีนะครับได้หวนนึกถึงวันหลังๆเก่าๆนะครับผม